เราจะต้องไปทดสอบสมรรถภาพกันแล้ว สวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างสบายดีกันไหมครับผมและแล้วมันก็ถึงวันนี้นะผมที่เราจะต้องไปทดสอบสมรรถภาพกันแล้ว หลังจากผ่านมา1วีคเนี่ยก็การเตรียมตัวก็ค่อนข้าง สม่ำเสมอครับผม ก็คือ ทุเรศแบบสม่ำเสมอเลย <laughs> แต่ก็มีซ้อมวงซ้อมวิ่งอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้วิ่งเยอะมากมาย คือส่วนตัวผมก็ยังไม่รู้นะครับว่า เขาให้ทดสอบอะไรบ้างนะแต่ว่าก็จะพยายามถ่ายมาให้หมดทุกอันเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยประเด็นคือผมเจ็บขาซ้ายเว้ยทุกคนไม่รู้ว่ามันเจ็บได้ไงเพิ่งรู้สึกก็เมื่อวานนะตอนซ้อมวิ่ง คือ ไม่รู้ว่าจะทำให้เต็มที่หรือเปล่านะทุกคนแต่ก็จะพยายามให้เต็มที่นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สนามทดสอบแล้วนะครับ คือตอนนี้คนเยอะมาก ฐานแรกของเราเป็นวัดความดันนะครับผมมาดูว่าความดันเราจะปกติหรือเปล่าน่าจะปกติแหละเป็นนักกีฬาเราพี่เนาะ เดี๋ยวเราดูกันครับ วัดความดันเสร็จแล้วครับทุกคนไอ้เหี้ยเขาบอกว่าความดันผมสูงเว้ยวัดไป2 รอบ ของพี่เป็นไง ต่ำ อันนี้ความดันต่ำของผมความดันสูงไอ้เหี้ยกูเป็นอะไรวะเนี่ย ต่อไปเป็นฐานยืดตัวนะครับทุกคน บอกเลยว่าอันเนี้ย โคตรกาก แค่นี้ก็ตึงแล้วอะ ไปเรามาฐานฝีมือครับทุกคน โอ้เมื่อกี้แม่งยืดตัวโคตรกากเลยได้12พี่ได้ยืดตัวเท่าไหร่ ยืดตัว 5ยืดตัวฮะได้5โอ้ยหนักกว่ากูอีก ได้12ไม่น้อยอะวะ รู้สึกมันลื่นๆเฮ้ย ต่อไปมาวัดแรงหน้าขาครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ 276.5 คนนี้ทำถูกมันเลยได้เยอะ
Oh my god
เห็นไหมมันจะได้เยอะ 186ถ้าสอดเข่าเข้ามามันจะได้เยอะ
Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom. Sons of war bear hope's flag high. March through fire, never shy. Battle drums pound in our hearts. Charge into fray, leave fear apart. Bullets rain, yet we stand strong. For honor, glory, fight till dawn. A battlefield where
ตอนนี้เราทำข้างในเสร็จแล้วนะครับทุกคน ต่อไปคือผ่านข้างนอกแล้ว นี่เป็นกระโดดสูงนะครับ ถ้าผมทำนี่เขาน่าจะ ต้องต่อกระดาษอะโดด ไม่งั้นไม่พอ ผมโดดทีสุดสุดนู่นอะตีดานอะ รอดูครับทุกคน
ที่ตัวไหลลำตัวขาสะโพกไหล่2 1 6เย็บจากปากกา โดด261อีกครั้งไหม2 6 5
ต่อไปวิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
T test T test
T test ก็คือวิ่งสลับเป็นตัว T ครับ ไปตรงกลางก่อนแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวา แล้วก็กลับมา ดูกันว่าจะได้กี่วิ
อันนี้ warm ครับอันนี้ warm
12 วิอาจจะเกิดคน ตันขอ9 วิเห็น
ไม่ไหวว่าเจ็บ
ขอ5 วิ
ขอห้า
เนี่ยพอ
นาที
ก็บอกเจ็บ พอได้9ก็เจ็บกูยังได้เลย
เร็วเร็วตันเร็วเร็วเร็วตันเร็ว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 ตันเร็วไอ้ตันเร็วตันเร็วตันเร็วแตะแตะแตะวิเร็วเร็วเร็ว
มา
มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ พี่ มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ วิ่ง 1,600 เมตร ก็คือ สี่รอบสนามใช่ครับ
ก็แล้วลินไง
ไปดูกันว่าจะเป็นไง
คิดว่าคุณพี่จะได้เท่าไหร่ครับ
2
2 วิ
ชั่วโมง
ตันจะวิ่งได้เท่าไหร่
กูให้เลย4 วิ
คิดว่าตันวิ่งได้เท่าไหร่
สัก5.4
อุ้ยในกล้องขาวมาก
บีมเร็วบีมบีมเร็วบีม
ขาวมาก
ตอเลย
บีมเร็วบีม เอ้ยตันคิดว่าตันวิ่งได้เท่าไหร่ครับ
ระดับนี้4 นาที4 รอบเรานาทีให้เลยค่ะ
ดำเลย
606
เออไปกัน
เป็นไงบ้างครับกับการทดสอบสมรรถภาพวันนี้ วิ่งเมื่อกี้ได้6 นาที.6 วินะ ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืม ไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปด้วย เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย